Primus Onja เนี่ยเป็นเตาแคมปิ้งเตาปิกนิก ที่ Primus ทำย้อนยุคออกมานะครับ เตารุ่นนี้เคยทำมาแล้วในยุคปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ในสไตล์คล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้ทำออกมาใหม่ด้วยวัสดุ ที่ผมเรียกว่าเป็นวัสดุคลาสสิกจริงๆ นะครับ ทั้งตัวมันเนี่ยไม่มีชิ้นส่วนพลาสติกเลย ทำจากโลหะ ผ้า G พัน ซึ่งเป็นผ้าคอตตอนวัสดุธรรมชาติ หนัง ทองเหลือง นะครับ หมุดทองเหลืองไม้ คลาสสิกมาก นั่นก็หมายถึงว่ามันจะใช้งานได้ นับสิบ สิบปีโดยที่มีชิ้นส่วนที่หมดอายุเสื่อมสภาพเลยครับ หัวเตาเป็นหัวเตาขนาดใหญ่มากนะครับ สามารถจะให้ไฟแรงไฟกว้าง ทำกับข้าวได้ทุกอย่างเลย ต้มผัดแกงทอดได้หมด โครงที่วาง เตาตรงนี้ก็แข็งแรงมากเป็นโลหะนะครับ ที่สามารถจะรับน้ำหนักหม้อขนาดใหญ่ๆได้ ที่สำคัญ มันมีเสน่ห์ในตัวเองมากครับ ที่จะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง โลหะ ผ้า หนัง ทองเหลือง แล้วก็ฝีมือการผลิต ที่ คงความมีเสน่ห์ของเตาตัวนี้ไว้อย่างครบถ้วน